เริ่มต้นกันก่อนพาคุณผู้ชมมาดูเรื่องใกล้ตัวกันสักหน่อยนะคะสำหรับเรื่องของค่าไฟนะคะความคืบหน้าล่าสุดหลังจากคุณทักษิณชินวัตรออกมาพูดถึงตัวเลขชัดเจนทีเดียวว่าอยากเห็นค่าไฟลงไป3บาท50 สตางค์แต่คงเป็นไปได้ยากอย่างน้อยก็ต้อง3บาท70 สตางค์นะคะเรื่องนี้มีรายละเอียดแล้วก็มีอะไรที่เราต้องตามกันต่อบ้างติดตามกันในช่วงของ Wealth Headline ค่ะ เราคงไม่พูดถึงค่าไฟไม่ได้นะคะเพราะว่าเรื่องของภาคพลังงานเป็นหนึ่งในปัจจัยในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยนับจากนี้ไปพอสมควรค่ะเพราะว่าการที่เราจะดึงดูดเม็ดเงินลงทุนโดยตรงจากต่างประเทศหรือว่า FDI ไม่ว่าจะจาก Data Center นะคะอย่างตัว Google Microsoft แล้วก็ AWS เนี่ยนะคะต่างก็พูดถึงการลงทุนนะคะบอกว่าถ้าจะเลือกที่ไหนที่จะลงทุนใน Data Center สิ่งหนึ่งที่เขาใช้พิจารณาประกอบการตัดสินใจก็คือราคาของค่าไฟนั่นเองนะคะซึ่งเรื่องนี้ก็ทำให้ทางด้านของภาพของพลังงานได้รับความสนใจมากยิ่งขึ้นเหตุผลหนึ่งนะคะก็เพราะว่าปัญหาความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์หรือว่า geopolitical risk นะคะก็ทำให้เรื่องของการกระจายประเทศในการเข้ามาลงทุนในการขยายธุรกิจของนานาประเทศนั้นมายังภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะโดนัลด์ทรัมป์ที่กำลังจะเข้ามาดำรงตำแหน่งในวันที่ 20 มกราคมนี้นะคะซึ่งก็ส่งผลต่อการเคลื่อนย้ายเงินลงทุนรวมถึงเคลื่อนย้ายฐานการผลิตมาอย่างอาเซียนค่ะแต่ว่าถ้ามาดูที่ประเทศไทยนะคะค่าครองชีพที่สูงที่คนไทยกำลังแบกรับกับค่าไฟก็เลยเป็นปัจจัยแรกที่ค่อนข้างกดดันแล้วก็วัดฝีมือรัฐบาลโดยกระทรวงพลังงานพอสมควรค่ะซึ่งถ้าสามารถจัดการได้แก้ไขปัญหาได้จริงก็น่าจะทำให้ประเทศไทยมีแต้มต่อนะคะทีนี้เราพาคุณผู้ชมไปดูกันหน่อยนะคะว่าราคาค่าไฟนะคะล่าสุดเนี่ยถ้าเราเปรียบเทียบกับเพื่อนบ้านใน tier เดียวกันเป็นอย่างไรที่เกิดขึ้นก็คือถ้าเราเทียบกับสิงคโปร์กัมพูชาฟิลิปปินส์มาเลเซียเราต่ำกว่านะคะ4บาท15 สตางค์นะคะแต่ถ้าเราไปเทียบกับเมียนมาเวียดนามอินโดนีเซียสปป.ลาวนะคะต้องบอกว่าราคาค่าไฟของเขาเนี่ยนะคะต่ำ3บาททุกประเทศเลยนะคะแปลว่าถ้าเราเทียบกับ tier ที่ทางด้านของผู้ลงทุนต่างประเทศจะเข้ามาลงทุนอย่างเช่นเวียดนามเนี่ยค่าไฟเวียดนามถูกกว่าเรานะคะ2บาท69 สตางค์เทียบกับบ้านเรา4บาท15 สตางค์แต่ถ้าเทียบกับมาเลเซียนะคะซึ่งก็เป็นหนึ่งใน Hub Data Center ในอาเซียนเหมือนกันเนี่ยราคาของค่าไฟบ้านเราถูกกว่าประมาณ30 สตางค์นะคะจาก4บาท15 สตางค์นะคะมาเลเซีย4บาท45 สตางค์นั่นเองนะคะแล้วก็ถ้าไปดูในหลายประเทศบางประเทศอย่างสปป.ลาวก็ต้องยอมรับว่าเราค่อนข้างแพงกว่าเยอะทีเดียวเพราะว่าเขาไม่ถึง1บาทด้วยซ้ำขณะที่คุณแพทองธารชินวัตรนะคะนายกรัฐมนตรีก็ย้ำชัดว่านโยบายที่เป็นเรือธงด้านพลังงานของรัฐบาลก็คือการลดราคาพลังงานแล้วก็จะเร่งปรับโครงสร้างราคาพลังงานควบคู่ไปกับการจัดทำแล้วก็ปรับปรุงกฎระเบียบที่เกี่ยวข้องค่ะไม่ว่าจะเป็นข้อกำหนดกับการทำสัญญาซื้อขายพลังงานได้โดยตรงหรือว่าตัว Direct PPA รวมถึงการพัฒนาระบบสำรองน้ำมันเชื้อเพลิงเพื่อความมั่นคงทางยุทธศาสตร์ของประเทศการสำรวจหาพลังงานเพิ่มเติมรวมถึงการเจรจาประเด็นพื้นที่ทับซ้อนกัมพูชาหรือว่า OCA เพื่อลดต้นทุนด้านพลังงานแบบที่คุณผู้ชมเห็นด้วยนะคะล่าสุดนะคะอย่างที่เราทราบกันว่าคุณทักษิณชินวัตรเนี่ยนะคะไปขึ้นเวทีปราศัยที่จังหวัดเชียงรายในวันที่ 5 มกราคมที่ผ่านมาบอกว่าเรื่องไฟฟ้าปีนี้ค่าไฟฟ้าจะต้องลงไปอยู่ที่เลข 3 ไม่ใช่เลข 4 ใจอยากจะให้เหลือหน่วยละ3บาท50 สตางค์แต่คงได้แค่3บาท70 สตางค์กำลังให้เขาก็คือกระทรวงพลังงานช่วยทุบอยู่นี่คือคำพูดของคุณทักษิณเลยนะคะปีนี้ค่าไฟลงแน่เห็นตัวเลขแล้วทุบได้ต่อไปค่าอาหารสัตว์ค่าปุ๋ยค่ายาก็จะให้ลงนะคะก็เลยส่งผลให้สิ่งที่เกิดขึ้นและโดนทุบทันทีก็คือหุ้นกลุ่มโรงไฟฟ้าที่เราเห็นกันไปก่อนหน้านี้นะคะซึ่งก็ถือว่าหลายคนตามต่อใกล้ชิดว่าจะมีความเป็นไปได้เมื่อไหร่อย่างไรค่ะ
นะครับนั่นเป็นคำประกาศของอดีตนายกรัฐมนตรีคนที่ 23 นะครับทีนี้มาดูนายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันซึ่งก็เป็นลูกสาวนั่นเองนะครับบอกแบบนี้ความเป็นไปได้ของการลดค่าไฟนะครับอย่างที่บอกนะครับปัจจุบันนี้4บาท15 สตางค์ถ้าเกิดต้องการกดให้ลงเหลือ3บาท70 สตางค์แบบนี้ก็มีความหมายว่าจะต้องปรับลดลงไปอีก 0.45 ก็คือ 45 สตางค์นั่นเองนะครับโดยทางด้านของนายกรัฐมนตรีบอกว่าการปรับลดค่าไฟฟ้าเนี่ยรัฐบาลเน้นย้ำกันมาโดยตลอดอยู่แล้วว่าต้องการที่จะลดให้น้อยลงเพื่อที่จะลดค่าครองชีพพื้นฐานให้คนไทยเองสามารถเพิ่มศักยภาพในการแข่งขันได้นอกจากนี้นะครับถ้าเกิดเป็นแบบนี้ก็จะมีการพูดคุยเจรจาพูดคุยกับทุกฝ่ายเพื่อให้เกิดประโยชน์กับประเทศตัวเลขนี้นะครับเป็นตัวเลขที่อยากจะให้ทำให้ได้ทีนี้ถามต่อว่าแล้วถ้าอยากทำไม่ได้และจะทำอย่างไรนะครับเพราะว่าส่วนต่างตอนนี้45 สตางค์ด้วยกันนายกบอกว่าต้องมีการตกลงกันพูดคุยกันหลายฝ่ายตัดในส่วนที่ไม่จำเป็นออกไปส่วนเรื่องค่าไฟฟ้าที่มีความซ้ำซ้อนต้องคุยกันทุกภาคส่วนตกลงกันในการลดค่าไฟฟ้าต้องใช้เวลาไม่ต้องเป็นห่วงเพราะเป็นเป้าหมายแรกๆในการจัดลำดับความสำคัญของปีนี้ด้วยทีนี้นอกเหนือไปจากนี้ไม่ถามไม่ได้นะครับก็คือว่าด้านหนึ่งเลยก็คือรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานจะพูดคุยกันอย่างไรนะครับนายกบอกว่า จะมีการพูดคุยกันนะครับถึงความเป็นไปได้ในการลดค่าไฟโดยนายกบอกว่าตัวเลข3บาท70 สตางค์ถามว่ามีโอกาสจะเป็นไปได้หรือเปล่ามีโอกาสที่จะเป็นไปได้นะครับแต่ว่าก็ต้องหารือกันต่อไปแต่ว่าจากตัวเลขที่เป็นอยู่วันนี้ต้องค่อยๆลดลงมาเรื่อยๆจะเป็นเรื่องที่ดีมากถ้าหากว่าทำไปได้นะครับคำถามก็คือว่าแล้วจะทำได้มากน้อยขนาดไหนนะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยแขกรับเชิญของเรานี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นสสแบบบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนนะครับก็คือคุณศุภโชติ ไชยสัจนะครับซึ่งจะมีความวิเคราะห์ว่าแล้วจะเป็นไปได้อย่างไรและจะใช้แนวทางใดบ้างเรื่องพลังงานนี้น่าสนใจครับเฟิร์นเพราะว่าบางคนก็พูดแบบนี้จริงๆแล้วต้นทางของพลังงานเนี่ย บางคนไม่รู้ด้วยซ้ำไฟฟ้ามาจากไหนไฟฟ้าก็มีต้นทุนของมันบางทีก็คือมีมาจากน้ำมันดีเซลหลักที่สุดแล้วคือก๊าซธรรมชาติพอก๊าซธรรมชาติไม่พอก็ต้องไปนำเข้ามาจากกาตาร์ต้นทุนมันแพงบางคนบอกไม่ใช่จะไปดูค่าไฟแล้วเนี่ยบ้านเรามีค่าพร้อมจ่ายอย่างที่บอกนะครับว่าบ้านเราใช้ไฟฟ้าสูงสุด
ค่ะ
37,000 เมกะวัตต์เรามีเกินไปประมาณ 50,000
อืม
บางทีโรงไฟฟ้าจริงๆไม่ต้องเดินเครื่องเลยนะครับก็ได้เงิน ปรับโครงสร้างไหม
อืม
ก็ต้องไปดูว่าตกลงแล้วจะแก้ที่ไหนไปเจรจาซื้อน้ำมันถูกลงไหม
ค่ะ
เจรจา LNG ให้ถูกลงไหมหรือจะใช้วิธีการปรับโครงสร้างและจะกล้าปรับหรือเปล่าและปรับอย่างไรอีกเรื่องหนึ่ง
ถูกต้องนะคะนี่เป็นสิ่งที่ต้องปรับโครงสร้างในหลายกระทรวงเลยทีเดียวนะคะถ้าตั้งใจทำจริงๆนะคะซึ่งน่าจะเป็นผลดีกับประเทศอย่างมาก
เรื่องนี้นะครับจะเป็นไปได้มากน้อยขนาดไหนนะครับวันนี้เราพูดคุยกันนะครับว่าจะทำได้จริงหรือเปล่านะครับแขกรับเชิญของเราในวันนี้ท่านเป็นสสแบบบัญชีรายชื่อของพรรคประชาชนคุณศุภโชติสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีคุณศุภโชคนะคะค่ะก่อนอื่นนะคะอยากให้ชี้แจงเขาเรียกว่าอธิบายแล้วกันนะคะเห็นภาพชัดขึ้นนะคะว่าจริงๆแล้วโครงสร้างค่าไฟของประเทศไทยเนี่ยเราคิดจากอะไรแล้วก็ขอถามตอบเพิ่มว่าแล้วทำไมค่าไฟบ้านเราเนี่ยถึงแพงกว่าเพื่อนบ้านหลายประเทศทีเดียวคะ
สวัสดีครับ ได้ครับ ก็ถ้าไปดูในโครงสร้างค่าไฟใช่ไหมครับ ปัจจุบันเนี่ยมันก็คิดจาก ทุกๆต้นทุนละกัน ผมพูดง่ายๆว่ามันคือทุกๆต้นทุนที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับการผลิตกระแสไฟฟ้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นการก่อสร้างโรงไฟฟ้า ค่าเชื้อเพลิงนะครับที่ใช้ในการเผาเพื่อผลิตกระแสไฟฟ้านะครับ รวมไปถึงค่าสายส่งไฟมาถึงบ้านเรา ค่าบริการต่างๆ อันนี้ก็รวมอยู่ในต้นทุนค่าไฟทั้งหมดครับ เหตุผลที่ทำไมค่าไฟบ้านเราถึงแพงกว่า ประเทศอื่นๆอาจจะไม่ทุกประเทศนะครับ แต่ละประเทศก็มีบริบทที่แตกต่างกันไป
ค่ะ
แต่ประเทศเราเนี่ยต้องบอกว่าเป็นประเทศที่ค่อนข้างจะพึ่งพาเชื้อเพลิงจากก๊าซธรรมชาติค่อนข้างเยอะนะครับ ถ้าเราไปดูในสัดส่วนการผลิตกระแสไฟฟ้าเนี่ยเราใช้ก๊าซธรรมชาติในการผลิตมากกว่า 60% นะครับ ซึ่งก๊าซธรรมชาตินี้เรามีทั้งใช้ผลิตขึ้นมาได้เองจากอ่าวบริเวณอ่าวไทยใช่ไหมครับ อาจจะมีบนบกบ้างในบางช่วง แต่แน่นอนครับว่ามันไม่ใช่ทั้งหมด มันมีส่วนหนึ่งครับ ซึ่งเป็นส่วนที่มากขึ้นเรื่อยๆในทุกๆปีเนี่ยนำเข้าจากต่างประเทศ ซึ่งแน่นอนว่าก๊าซธรรมชาติที่นำเข้าจากต่างประเทศเนี่ยมันมีราคาที่ค่อนข้างผันผวน ในอดีตช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาครับวิกฤตยูเครนรัสเซีย หรือว่าวิกฤตในตะวันออกกลางต่างๆเนี่ยก็ทำให้ราคาก๊าซธรรมชาติเพิ่มสูงขึ้น พอเรามีราคาก๊าซธรรมชาติที่เพิ่มสูงขึ้นในตลาดโลกแน่นอนว่ามันก็ส่งผลกระทบต่อค่าไฟพี่น้องคนไทยแน่นอนเพราะว่าเราใช้ก๊าซธรรมชาติค่อนข้างเยอะครับเหตุผลมันจึงมีที่มาที่ไปประมาณนี้ครับผม
ครับงั้นทีนี้ผมถามครับที่อดีตนายกรัฐมนตรีไปปราศัยแล้วบอกว่าจะปรับให้ลดลงอยากได้3.50 บาทแต่อาจจะได้แค่3.70 บาทก่อนคิดว่าจากมุมมองของคุณศุภโชติเนี่ยแล้วมันจะมาจากส่วนไหนจะทำได้จริงหรือเปล่าครับเพราะมันตั้ง45 สตางค์นะฮะ
ต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับว่าการลดค่าไฟเป็นคำตอบที่ทุกคนอยากได้ละกัน ตัวเลขยิ่งต่ำซึ่งเป็นตัวเลขที่ดีที่สุดครับยิ่ง3.50 บาทหรือ3.70 บาทเนี่ยมันดีหมดแหละแต่ว่าวิธีการที่ใช้มาเนี่ยต้องบอกตรงๆว่าผมขอตอบอย่างนี้ครับว่าในอดีตรัฐบาลก็เคยมีการใช้วิธีในการลดค่าไฟหลายวิธีนะครับหนึ่งในวิธีที่เกิดขึ้นก็คือการให้ subsidy หรือมีการยืดหนี้ให้รัฐวิสาหกิจอย่างปตท.หรือการไฟฟ้าฝ่ายผลิตเนี่ยเป็นคนแบกรับ ราคาเชื้อเพลิงที่มันเปลี่ยนแปลงไปก่อน
โอเค
อันนี้เราคิดว่ามันอาจจะเป็นวิธีหนึ่งที่รัฐบาลกำลังคิดจะทำอยู่ว่าสามารถเอามาลดค่าไฟได้ แต่ว่าเราไม่อยากให้เกิดขึ้นอย่างนั้นครับ
อ่า
เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าการที่แบกหนี้ยืดหนี้เนี่ยมันทำให้รัฐวิสาหกิจของเราเนี่ยต้องแบกรับต้นทุนที่มันเพิ่มสูงขึ้น อย่างปัจจุบันครับ ผลพวงจากตั้งแต่ปี 65 หรือปี 66 ที่ผ่านมาเนี่ยที่ราคาก๊าซธรรมชาติมันเพิ่มสูงขึ้นจากวิกฤตสงครามเนี่ย หนี้ตรงนี้เรายังคงแบกอยู่ 100,000 ล้านบาท
ค่ะ
อืม
ซึ่งหมายความว่าถ้าเราจะให้ใช้มาตรการเดิมๆไปกดราคาค่าไฟให้ต่ำลงอีกหนี้ตรงนี้มันก็จะ เหมือนเป็นดินพอกหางหมูครับมันก็จะใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆ
อ่าโอเค
แน่นอนว่าพอมันใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆ มันก็จะส่งผลกระทบต่อ คนที่จะชำระหนี้ว่าเขาจะชำระหนี้ได้หรือไม่ได้
อืม
โอเค
ยิ่ง
ค่ะ
ถ้าได้มันก็ยังพอถูไถไปได้ถูกต้องไหมครับ แต่ถ้าไม่ได้เนี่ยเครดิตทางการเงิน เครดิตของนักลงทุนที่จะเข้ามาลงทุนใน ภาคอุตสาหกรรมของเรา หรือว่าในภาคพลังงานเองเนี่ยมันก็จะต่ำลง อันนี้เป็นวิธีแรกที่เราไม่อยากให้เกิดขึ้นนะครับ แล้วเราก็พยายามพูดมาตลอดว่าเราควรจะหาวิธีอื่นที่มัน ตอบโจทย์มากกว่านะครับผม
ค่ะซึ่งมีวิธีไหนที่เรามองเห็นบ้างนะคะสำหรับการลดค่าไฟได้อย่างยั่งยืนเนอะแล้วก็ผลกระทบไม่เกิดในระยะสั้นหรือแม้แต่เราไปดูเพื่อนบ้านเราที่จริงๆก็นำเข้าพลังงานเหมือนกันแต่ว่าค่าไฟเขาถูกกว่าเนี่ยเขาใช้วิธีไหนในการบริหารจัดการคะ
ได้ครับ อย่างแรกเลยครับคือเราต้องสร้างให้พอดีกับที่เราใช้
อืม
อ่า
นะครับอันนี้คือถ้าเราตอบที่โจทย์ข้อนี้ได้เนี่ยทุกอย่างมันจะทำให้สถานการณ์มันดีขึ้นในทุกๆระดับนะครับ อย่างที่ผมพูดคือเรามีแผนพลังงานชาติ หรือว่าที่เรารู้จักกันในชื่อของ PDP ใช่ไหมครับ Power Development Plan อันนี้ครับถ้าเราไปดูอดีตย้อนหลังเลยเนี่ยมันมีการคาดการณ์การใช้ไฟที่มันเกินจริงมาตลอด
อืม
อืม
พอมันมีการคาดการณ์การใช้ไฟที่มันเกินจริงทำให้เราเนี่ยสร้างโรงไฟฟ้าที่มันล้นเกิน
อืมอืม
อืม
แล้วเราก็อาจจะ ได้ยินคำว่าค่าความพร้อมจ่ายค่อนข้างเยอะ
อ่า
พอเรามีโรงไฟฟ้าล้นเกินใช่ไหมครับ แน่นอนว่ามันก็มีบางโรงที่ได้เดินเครื่องแหละได้ผลิตกระแสไฟฟ้า แต่ก็มีบางโรงเช่นกันที่ไม่ได้ผลิตกระแสไฟฟ้า
อืม
ใช่ไหมครับ อันเนี้ยถ้าเรามีการคาดการณ์ความต้องการใช้ไฟในแผนพลังงานชาติที่มันพอดีแล้วกัน เราจะมีการสร้างโรงไฟฟ้าอยู่ในระดับที่เหมาะสมเช่นกัน
ค่ะอืม
อืม
อันนั้นคือประการแรกนะครับ ร่างแผนพลังงานชาติปี 2024 เนี่ย ปัจจุบันปี 2025 นะฮะ ยังไม่ออกเลย แต่ว่าตัวร่างเนี่ยเราเห็นได้ว่ามันก็ยังมีปัญหาเดิมๆอยู่ว่าเรามีการประมาณการใช้ไฟที่มันสูงเกินจริงไปค่อนข้างเยอะนะครับ เรายังมีการสร้างโรงไฟฟ้าขนาดใหญ่ ขึ้นอีก 7-8 โรง
อืม
อืม
เราก็มีความกังวลว่าไอ้ตรงนี้เนี่ยแหละที่มันจะทำให้ส่งผลให้ค่าไฟเนี่ย ซ้ำรอยกับในอดีต
อืม
ปัญหาเดิมๆกำลังจะเกิดขึ้นนะครับจ่ายค่าความพร้อมจ่ายเงินให้กับโรงไฟฟ้าที่ถูกสร้างมาแล้วไม่ได้ใช้
อืม
อืม
มากขึ้นไปอีกนะครับ อันนั้น
ค่ะ
ครับ
คือปัญหาแรกปัญหาที่2ครับอย่างที่ผมพูดไปตอนต้นว่าประเทศเราพึ่งพาเชื้อเพลิงก๊าซธรรมชาติค่อนข้างเยอะแต่ว่า ถ้าเราไปดูบริบทปัจจุบันเนี่ยเราจำเป็นต้องทำอย่างนั้นไหมผมก็อาจจะตอบว่าบริบทมันเปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างเร็วเรากำลังพูดถึงพลังงานสะอาดเรากำลังพูดถึงเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับที่จะทำให้ค่าไฟเนี่ยมันลดลงได้ไม่ว่าจะเป็นโซลาร์เซลล์ไม่ว่าจะเป็นถ้าคนบอกว่าโซลาร์เซลล์มันมีความไม่แน่นอนเรามีแบตเตอรี่เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นตัวเลือกที่มันถูกกว่าก๊าซธรรมชาติแน่นอนก็ถามว่าเราจะ
อืม ค่ะ
ตั้งทิศทางของประเทศในเรื่องของการผลิตไฟฟ้าเนี่ยไปในทิศทางไหนทุกอย่างมันอาจจะต้องเริ่มต้นจากการทำแผนพลังงานชาติที่มันเหมาะสมกับบริบทปัจจุบันมากที่สุดครับ
ค่ะ
ไหนๆคุณศุภโชติมาถึงเรื่องของ PDP แล้วได้ยินคำนี้บ่อยมากนะครับต้องปรับโครงสร้างพลังงานไทยโดยเฉพาะพลังงานไฟฟ้าคำนี้แปลว่าอะไรและทำไมที่ผ่านมายังไม่สามารถทำได้สักทีครับ
ครับ ครับ การปรับโครงสร้างพลังงานไฟฟ้าตกผมต้องบอกว่าผมขอตอบคำถามที่2ก่อนนะครับว่าทำไมถึงยังไม่สามารถทำได้ทันทีแน่นอนครับว่าเรามีแผน PDP ในอดีตนะครับที่มันก็ผูกมัดเรามาแหละว่าให้มีการสร้างโรงไฟฟ้าอะไรบ้างแล้วก็มีสัญญาสัมปทานให้ไป 20-25 ปีบางอันก็30 ปีนะครับอันนี้มันทำให้เราเกิดความยืดหยุ่นในการปรับตัวเนี่ยน้อยมากเพราะว่าถ้าเราจะไปแก้ไขอะไรในการผลิตกระแสไฟฟ้าใช่ไหมครับสัญญามันค้ำคอเราอยู่ สัญญาสัมปทานมันค้ำคอเราอยู่เราก็ไม่สามารถที่จะไปบอกให้โรงไฟฟ้าโรงนี้เลิกผลิตซะเพราะราคาน้ำมันมันแพงเพราะราคาก๊าซธรรมชาติมันแพงเราไม่สามารถทำได้
อืม
ใช่ไหมครับทุกอย่างมันยังคงแฝงอยู่ในค่าไฟอยู่แต่ว่า ถ้าเรามีการเปลี่ยนโครงสร้าง ภาคพลังงานเนี่ยอย่างที่ผม เคยพูดมานะครับในหลายๆรายการรวมไปถึงทางในสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยเราบอกว่าถ้าเรามันมีโมเดลจากหลายประเทศเหมือนกันที่มีการนำตลาดพลังงานเข้ามาใช้หรือ power exchange market นะครับในหลายๆประเทศเนี่ยเขาก็บอกว่า มันไม่มีความจำเป็นที่เราจะต้องสร้างล้นขนาดนั้นเราสร้างแค่พอดีแล้วก็ไม่ต้องให้สัมปทานระยะยาว
อืม
25 ปีก็ได้บางที่นี่เขาให้กันแบบ5 ปี1 ปีก็ยังมีนะครับแล้วค่อยเป็นความเสี่ยงของนักลงทุนที่เพิ่มเติมไปว่าเขาต้องคิดคำนวณครับว่าในการลงทุนสร้างโรงไฟฟ้า1โรงในโครงสร้างรูปแบบนี้เนี่ยเขาควรจะลงทุนดีไหม
อืม
มันจะสามารถทำเงินให้กับเขาได้หรือเปล่าอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งโมเดลที่ในหลายๆประเทศใช้ในการควบคุมการมีโรงไฟฟ้าจำนวนล้นเกินอยู่ครับ
ค่ะ ทีนี้พอฟังแบบนี้เนี่ยนะคะคุณศุภโชติมันเชื่อว่าบางคนก็ตั้งคำถามว่าแล้วความมั่นคงทางพลังงานล่ะซึ่งถือว่าเป็นหัวใจสำคัญของทุกๆประเทศเนี่ยถ้าเราทำตามที่คุณศุภโชติแนะนำสิ่งเหล่านี้มันจะถูกลดทอนหรือเปล่าหรือว่ามันต้องแลกกับอะไรมาไหมไม่ว่าจะเป็นการลดโรงไฟฟ้าที่มีอยู่หรือว่าการให้สัมปทานที่สั้นลงเนี่ยค่ะ
ครับผมผมว่ามองในระยะยาวก่อนนะครับถ้าเรามองในระยะยาวว่าเราต้องมีทั้งความมั่นคงทางด้านพลังงานรวมไปถึงเราต้องมีเดี๋ยวนี้มันจะคิดในแง่มุมเดียวไม่ได้ใช่ไหมครับมันต้องคิด3 angle พร้อมๆกันในการทำภาคพลังงานของไทยนะครับ1ความมั่นคงทางด้านพลังงาน2ราคาที่จับต้องได้
ค่ะ อืม
3สิ่งแวดล้อม
อืม
ใช่ไหมครับพอเราคิดถึง3 angle นี้แล้วเนี่ยผมคิดว่าในเรื่องของความมันสามารถไปพร้อมๆกันได้ใน mindset อดีตคนทำงานในภาคพลังงานเนี่ยเราบอกว่าเราต้องการ โรงไฟฟ้าที่ต้องเป็นทุกๆอย่าง ทั้ง1ผลิตกระแสไฟฟ้าได้
ค่ะ
2สำรองไฟให้กับประเทศได้ในกรณีฉุกเฉินใช่ไหมครับ3เรามีเชื้อเพลิงที่มากพอที่จะรองรับทุกอย่างได้ ในกรณีที่เกิดสงครามโน่นนี่นั่นเราก็สามารถสต็อกไว้ได้ทุกอย่างเนี่ยมันก็ไปตอบโจทย์อยู่ที่โรงไฟฟ้าก๊าซธรรมชาติเพียงแค่อย่างเดียว เพราะว่า1เราสามารถผลิตเองได้2มันเป็นโรงไฟฟ้าขนาดใหญ่ที่มี character ในการที่จะปรับลดการผลิตได้อย่างรวดเร็ว
ค่ะ
อันนี้เรากำลังบอกว่าทุกอย่างมันก็ไปขึ้นอยู่กับ โรงไฟฟ้าประเภทนี้ประเภทเดียวเท่านั้นใช่ไหมครับแต่ว่าบริบทมันเปลี่ยนไปเร็วมากครับคุณวิทย์คุณเฟิร์นครับคือเรากำลังบอกว่าถ้าเคยได้ยินในหลายๆ sector มันมีคำว่า decoupling sector เนาะคือมันคือการแยก หน้าที่ออกจากกันโรงไฟฟ้าชนิดหนึ่งสามารถทำได้แค่หน้าที่เดียวก็ได้ไม่จำเป็นต้องทำทุกอย่างครับอย่างเช่นเราบอกว่าเราต้องการการผลิตกระแสไฟฟ้ามันก็เป็นโรงไฟฟ้าอย่างโซลาร์เซลล์
อืม อืม
พลังงานลมใช่ไหมครับที่มีหน้าที่แค่ผลิตกระแสไฟฟ้าแค่อย่างเดียวไม่จำเป็นต้องมาดูถึงการรักษาเสถียรภาพของระบบไม่จำเป็นต้องมาดูถึงsecurity ในด้านอื่นๆเลยแล้วก็มีโรงไฟฟ้าอีกประเภทหนึ่งที่สามารถเข้ามาดูแลในเรื่องนี้โดยไม่จำเป็นที่ต้องผลิตกระแสไฟฟ้าก็ได้
ค่ะ อืม
เราต้อง balance ระดับของพวกนี้ให้ดีๆครับว่าเราควรจะมีโรงไฟฟ้าประเภทไหนมันสามารถทำแยกกันได้
ค่ะ
แล้วต้นทุนมันจะลดลงครับในหลายๆประเทศเขาทำอย่างนี้กันแล้วก็มีการ
ค่ะ
optimize แหล่งผลิตพลังงานรวมไปถึงประเภทของโรงไฟฟ้าที่สร้างขึ้นด้วย
อืมค่ะ
อ่ะ ครบถ้วนทีเดียวขอบคุณมากครับคุณศุภโชติครับ
ชัดเจนทีเดียว ขอบคุณค่ะสวัสดี
ยินดีครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ คุณศุภโชติ ไชยสัจนะคะสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือต้นทุนของค่าไฟบ้านเราจริงๆส่วนหนึ่งที่ค่อนข้างสูงก็มาจากการนำเข้าก๊าซธรรมชาติเนาะแล้วก็ส่วนนี้เนี่ยมากกว่า 60% ที่นำเข้านะคะเพราะว่าเราเนี่ยมองว่าจะใช้โรงไฟฟ้าก๊าซธรรมชาติตอบโจทย์ทุกอย่างเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นความมั่นคงด้านพลังงานราคาจับต้องได้สิ่งแวดล้อมแต่มันไม่ใช่นะคะถ้ามีการปรับจริงนะคะไม่ว่าจะเป็นการลดโรงไฟฟ้าที่ไม่ได้ใช้ลดระยะเวลาของสัมปทานลงเนี่ยนะคะก็น่าจะช่วยประหยัดต้นทุนพลังงานได้แล้วก็สามารถที่จะใช้โรงไฟฟ้าในแต่ละแบบตอบแต่ละโจทย์ที่แตกต่างกันนั่นเองนะคะจะได้ไม่ต้องไปเสียค่าความพร้อมจ่ายให้กับโรงไฟฟ้าที่สร้างมาแล้วแต่ว่าไม่ได้ผลิตนั่นเองค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือนไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆจาก The Standard Wealth ค่ะ